นี่ก็แน่นนะร้อนอยู่นะ เรามีความสุขในทุกๆวันกับการที่เราหยิบจับอะไรมาใส่ เราไม่ได้แต่งตัวเพื่อชาวเน็ตเนาะ ก็อาจจะแบบลูกหลาบประมาณนั้น อายุขนาดนี้แล้วนะคะมันมันมันเลยจุดกดดันไปละอ่าเพราะว่ามันก็ทำมาหมดทุกอย่างแล้วเนาะทั้งแบบด้วยงานด้วยอาชีพเรามันก็เอื้อให้เราได้ทดลองอะไรหลายๆแบบ
หลายๆอย่าง
เพราะว่าเราก็รู้แล้วว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร
คนคาดหวังว่าแม่มามันต้องเต็มต้องแน่น
ก็มันมีหลายมันมีหลายโอกาสอะมีหลายเวที นี่ก็แน่นนะร้อนอยู่นะ ร้อนเหมือนกันเราไม่ได้แต่งตัวเพื่อชาวเน็ตเนาะเออเราเราเรามีความสุขในทุกๆวันกับการที่เราหยิบจับอะไรมาใส่
เอาบางทีมัน
เออมันเข้ากับเรา มันมันโดนกับมูดเรานะวันนี้ แล้วก็เหมาะสมกับโอกาสกาลเทศะ
ออกจากบ้านใช้เวลาแต่งตัว
ทุกวันนี้ลูกสาวไม่นานแล้วค่ะ ชมลดทอนอะไรไปเยอะมาก แล้วก็คิดเร็วขึ้นตัดสินใจเร็วขึ้นมันอายุเนาะประสบการณ์แล้วมันก็ทำให้เรารู้อะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยเข้าใจตัวเองมากขึ้นเราไม่สามารถที่จะแต่งตัวเป็นชั่วโมงชั่วโมงได้อีกแล้ว บางทีสามีก็จะชอบเดินมามา deep talk อะไรตอนนี้เนี่ย
<laughs> ยังไงยังไง
ก็มีเหมือนกันบางทีแกแบบเหมือนนึกอะไรได้หรือว่ามีมีเรื่องที่ต้องคุยกันอะไรเงี้ยตอนเรากำลังแต่งตัวซึ่งเรารีบอยู่แล้ว เหมือนเวลาของเราตรงนี้เราไม่ได้มีที่จะมาแบบอ่อมแบบเหมือนเมื่อก่อนนะแต่เหมือนตอนสาวๆอ่ะแต่เดี๋ยวนี้คือเหมือนกับ เวลาที่เราใช้ในตอนอาบน้ำแต่งตัวอะไรเงี้ยคือมันน้อยแล้วบางแกจะมาชวน deep talk อีกอะไรเงี้ยเหมือนจะพยายามตัดบทสนทนาแล้วก็แบบบางทีถ้าแบบนี้ก็จะแบบเออรีบรีบอยู่รีบอยู่ไม่งอนหรอกค่ะเขาเขาก็เข้าใจแหละก็อาจจะแบบลูกหลับอะไรเงี้ยเออลูกหลับ ประมาณนั้น
ต้องหาเวลาสวีทไหมหลายคนเป็น
ใช่หรือไม่ก็ช่วงที่ นั่งรถไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีทานข้าวบ้างหรือว่า ส่วนมากก็จะถ้าจะ productive หน่อยถ้าคุยกันเยอะก็จะเป็นช่วงเดินทางมันจะ slow life หน่อยมันก็จะมีเวลาได้แบบ ได้ถกอะไรกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย